ครับสวัสดีครับ
เอามาซะดวงดีดวงเฮงแท้แตกสนั่นหวั่นไหว
ครับ
อุ้ยดวงได้ยินว่า เอฟ ซี ถืกออมสินหลายเด้ผู้เพิ่นไปทั้งออมสินน่ะ
ครับ ครับเพิ่นถือออมสินหลายอยู่ครับวันหนึ่งถือร้อยกุดร้อยบุรุษครับ
โอ้ยสาบนาจะแม่นบ่มีดวงซื้อไทยน่ะสี่สองศูนย์มักหลายที่เซียนว่าโอ้ย
ไอ้เจ้า
จ้า
เจ้าที่ถือไอ้งวดงวดก้อนน่ะงวดที่ว่าสองศูนย์ตะก้อนที่ผมฝันน่ะที่มันถือออมสินน่ะ
จ้า
ช่วงเปิดเดือนนี่แหละครับเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นได้เงินไปจ่ายค่าไอ้เทอมลูกอ่ะ
อืม โอ้ยดวงเพิ่นเนาะเซียนก็จะแม่นได้บุญหลาย
วันนี้เพิ่นวันนี้เพิ่นก็ตามตัวนี้แหละครับตามตัวเป้เลย
จ้า เสียดายเนาะมันน่าสิมาออกไทยให้เฮาเนาะมันคือไปออมสินโอ้ยเสียดายหลายสาบนาบ่ต้องออกออมสินแล้วขาลอยหลุดเลยคือมั่นใจนะคะเซียนฝันได้โตปานนี้มันต้องออกหรือมันแปรไปออมสินเนาะ
ครับแม่นครับ ครับ มันดันไปออกออมสินก่อนเนาะ
อืมบ่แม่นเซียนก็หมานหลายอยู่บ่
เสียดายออมสินกับพอได้อยู่ครับ
อืมไทยก็สิบ่ได้อยู่บ่วิ่งตัวเดียวเจ็ดก็ออกแปดเจ็ดเจ็ดแปด
ไอ้กับ ครับสองตัวเข่าเจ็ดแปดเนาะแปดเจ็ดเนาะ
แม่น แม่นค่ะอู้ถือว่าสุดยอดเด้อ
ครับได้กันหลายคนอยู่ครับ
ค่ะโอ้ยผู้ใดหมานก็อย่าลืมเซียนเพิ่นเด้อค่ะอ่านติดต่อเพิ่นไปเนาะให้ค่าประกอบปากกาเพิ่นนำจั่งใดก็ได้งวดบ่
ก็คือเก่าล่ะครับมันใจได้ชุดคือเก่าล่ะครับ
อืมได้มาแล้วเนาะเฮาปล่อยเลขชุดไปเนาะให้เพิ่นไปจับฉลากกินแบ่งไว้
แม่นครับแม่น
จ้ะแต่ก็รอเลขฝันเด้อคันฝันจั่งใดทักทายมานำแหน่
เลขเลขที่ให้ไปเนี่ยส่วนมากมันที่ออกข้างล่างเนาะ
จ้าแม่น
ผมบอกให้ให้ให้นี่ล่างแล้วก็กันบนไว้ซื้อนะ
แม่นค่ะส่วนมากสิออกล่างแต่ว่าส่วนน้อยสิไปบนเนาะงวดหนึ่งแล้วก็ลงล่างตลอดเลขวิ่งคือกันเนาะจ้ะ
ครับแม่นครับ งวดนี้ก็สิมาล่างเก่าหรอครับงวดนี้
อืมมั่นใจล่างบ่ค่ะ
คำมั่นใจว่าอยากให้แค่สองตัวนี้เองงวดนี้ไหม
กันไว้นำแหน่ค่ะมันลอยมาตัวกันเฮาแหม
ที่ให้สาวนาไปมีที่ชุดเนาะ
จ้าแม่นอยู่กันไว้นำแหน่เอาตามต่อเฮาหนึ่งมิถุนาจ้างวดนี้
ครับให้ห้าครับ
วิ่งไปที่ห้าบนล่าง
ครับตัวเดียวครับ
ตัวเดียวโคโลอีกแล้วเด้อค่ะ
ครับมีให้เห็นแน่นอนครับ
จ้า อืมค่ะ
วันนี้เป็นงวดที่สิบเอ็ดนี่เนาะ
แม่นค่ะเลขวิ่งยังไม่หลุดจ้ะเดินดีเม็ดเดียวตลอดจ้ะ
รู้สึกว่าสิไปบนอยู่สองงวดครับ
แม่นแล้วก็นอกนั้น
นอกนั้นมา
ลงล่าง
มาลางมาลางหมดครับ
จ้ะค่ะ
สองตัวก็สิเป็น ห้าศูนย์ครับ
ห้าศูนย์
ห้าหนึ่งครับ
ห้าหนึ่ง
ห้าสาม
ห้าสาม
ห้าสี่ครับทำนี่แหละครับ
ห้า ห้าสี่ จ้ะ
ครับ
อืมมาอีกแล้วบักเลขที่ให้ห้าสี่คือบักแปดเจ็ดเจ็ดแปดงวดวังหันอีกแล้ว อืม ที่เซียนว่าสิให้โตอันแค่สองหางนี่เน้นตัวใดคิดว่ามีในใจเด้นี่
ห้าศูนย์ครับ
เน้นไปที่ห้าศูนย์
กับห้าหนึ่งครับ
กับห้าหนึ่ง เน้นเน้น
ตัวเน้นสุดๆคือห้าศูนย์นี่แหละครับ
โอ้คือห้าศูนย์นี่อัดได้เลยห้าศูนย์ศูนย์ห้ากลับไปกลับน้ำ
ครับห้าศูนย์ปิดได้เลยครับ
โอ้จ้ะ โอ้ ถ้าแม่นว่าผู้ใดมักเรียนนี่เรียนเอาได้เลยเนาะเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียว
ครับได้ได้ได้เลยครับตัวนี้
อืมค่ะ ก็อยากให้เซียนฝันประกอบไปนำเพราะว่าบางเที่ยความฝันของเซียนกับประกอบกับตัวเลขได้เลยเด้
ครับมันจะ สิฝันช่วง ช่วงมากสิเป็นวันพระหลายกว่าไหมครับ
อืมค่ะเนาะสังเกตเบิ่งเนาะวันพระใหญ่จังซี่
ครับที่เป็นเฉพาะวันพระเนี่ยวันพระนี่แหละครับ
อืมค่ะโอ้บ่แม่นนั่น โทรหาสนั่นหวั่นไหวบ่ เอฟ ซี เลขออกแล้ว
แม่นอยู่ว่า วันนี้ว่าสิบ่ให้ลงเบอร์โทรศัพท์แล้วนะ
มันเมีย
โทรมาหลายคน
มันเมียแม่นบ่ค่ะนั่นล่ะเห็นบ่รับบ่ไหวสาบานนาคือกัน
บ่ส่วนส่วนมากเพิ่นก็บางทีก็เพิ่นก็โทรมาเพิ่นก็ขอเงินแหน่จังซี่นะ
อ๋อเป็นหยังเพิ่นคือโทรไปขอเงินหึ
<laughs> จ้ะครับ
แปลกเนาะ
บางทีเราก็บ่ค่อยมีเวลาเลยอีกอย่างหนึ่งก็ เราก็บ่ได้ซื้อหลายจังซี่นะ
อืมคือว่าเราเล่นตามที่เรามีกำลังเพราะว่าเรามักซื้อตัวเลข
อ่าครับแม่นครับตามกำลังเรานั่นแหละครับ
จ้า จ้าเพราะว่าถ้างวดใดบ่ถูกเราก็บ่มีคือกันเนาะมันก็เป็นไปตาม
ครับบางบางที
จ้า
ที่ตัวนี่บางทีเรา บ่ซื้อตัวหนึ่งก็ดันไปออกซ้ำมาแบบนี้นะครับ
น่ะ ค่ะจั่งซั้นล่ะแต่ว่าถ้าแล่นนี่ได้เงินแท้เนาะ
ครับวิ่งนี่ มีเฮแน่นอนครับ
จ้าโอ้ขอความกรุณา เอฟ ซี เด้อค่ะคันโทรไปขอเงินก็อย่าไปกวนเพิ่นเด้อคันบ่มีธุระอิหยังคือว่าก็อย่าไปกวนเพิ่นเพราะว่าเราเฮ็ดสูตรมาให้เป็นแค่แนวทางเนาะเอาแต่ว่าผู้มีดวงเท่านั้น
ครับผม
จ้ะ ขนาดสาบานาก็ยังบ่ถูกดอกดวงบ่มีเจ็ดแปดแปดเจ็ดเลขขี้ให้ตัดออกซื้อแต่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ครับบาง บางงวดเจ้าของเฮ็ดเองแค่มีแค่ตัวสองตัวยังเอาได้ครับ
อืม
มันขึ้นอยู่ที่กับดวงครับ
แม่น แม่นค่ะเซียนเอาจั่งใดก็รอคือรอความฝันหรือว่าเลขโค้งสุดท้ายเราพุ่นล่ะว่าสิเป็นจั่งใดสิฝันหยังบ่ก็อย่าลืมทักทายมาเด้อค่ะ
ครับ
จ้าจ้ารอคือเก่า
หาจับลอตเตอรี่ได้เลยครับ
ค่ะ
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งจัดหนักๆเลยไปกลับพร้อมเน้นล่าง
สองชุดนี้ครับ แม่นครับ เน้นล่างครับ
ค่ะ
เน้นล่าง
ค่ะเอาบ่รบกวนเวลางวดนี้ก็ให้ได้หลายๆพุ่นละหลักแสนพุ่นเด้อค่ะเซียนให้ได้ว่ามันๆ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับทุกๆทุกคนนั่นแหละครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้า ค่ะ นี่เด้อค่ะ ตัวเลขเซียนบุรีรัมย์ฝันแม่นๆจ้ะ เลขเพิ่นนี่สุดยอดค่ะ เลขวิ่งเลขจับคู่ค่ะ เขาของเพิ่นคักๆจ้ะงวดนี้หนึ่งมิถุนาหกแปดเพิ่นให้วิ่งบนล่างฟันไปที่ห้าเม็ดเดียวโตเดียวโคโลอีกแล้วจ้ะ เม็ดเดียวโตเดียวโคโลนี่ เน้นบนกันล่างเด้อค่ะสำหรับเลขจับคู่เพิ่นให้มาหาศูนย์หาหนึ่งหาสามหาสี่ เพิ่นฟันให้คือหาศูนย์กับหาหนึ่งนี่ฟ้าวไปจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ แต่ว่าสาวนาว่าเลขน้อยหางบ่ต้องตัดทิ้งดอกค่ะหาศูนย์ศูนย์ห้าหาหนึ่งหนึ่งห้าหาสามหาสามห้าหาสี่สี่ห้า เลขหาสี่สี่ห้ามาขี้หายแต่เนาะเนาะจ้ะงวดว่างหันเสเบิ่งค่ะเปรียบเทียบของเก่าเพิ่น อันนี้เพิ่นปล่อยตั้งแต่ต่องวดนี่ เจ็ดเม็ดเดียวกับเขาไปที่เจ็ดแปดแปดเจ็ดของเพิ่นอีหลีค่ะเลขวิ่งเพิ่นสุดยอด วันนี้คือสิบ่ได้ลงเบอร์โทรเพิ่นให้ดอกเด้อค่ะเพราะว่า เอฟ ซี ผู้ลางคนก็โทรไปกวนเพิ่นของอขอเงินจังซี่แหมค่ะขอความกรุณาเด้อค่ะอย่ากวนทางเซียนเพิ่นหลายค่ะเพิ่นนำตัวเลขมาแบ่งปันนี่ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นแล้วจ้ะคันบ่มีธุระหยังก็บ่ต้องโทรหาเพิ่นจ้ะเพิ่นก็ อ่าบ่ได้มีเงินมีทองหลายพอสิปานนั้นเนาะจ้ะก็เอาต่อครอบครัวเพิ่นคือว่าล่ะครอบครัวไผครอบครัวมันค่ะเงินทองช่วงนี้มันหายาก เนาะจ้ะก็อย่าโทรรบกวนเพิ่นหลายถ้ามีธุระสำคัญอีหลีค่อยโทรหาเพิ่นเด้อค่ะ ก็ถือว่างวดบางหันเขาไปที่เจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ดของเพิ่นคักๆอันนี้เพิ่นปล่อยตั้งแต่อันอันนี้นี่ปล่อยโค้งสุดท้ายนี่มือเลขออกพี่น้องสี่สองศูนย์ที่เพิ่นฝันขึ้นไปแดงจึงครึ่งนี่ ไปออกออมสินพี่น้องเอ้ยสามตัวตรงปากบ่ออก เสียดายหลายค่ะ อ่าบ่เป็นหยังตามต่อสู่ต่อคือเก่าค่ะลูกกลมๆมีเขามีรุดค่ะสูตรหวยคำนวณเนาะ ค่ะกะถือว่าเลขเพิ่นกะ เอฟ ซี หลายผู้หลายคนกะได้ต่อชีวิตได้หายใจอยู่จ้ะ ค่ะ เอาเดี๋ยวสิให้แคปหน้าจอจ้า แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักผู้ใดมักเรียนจัดเลยค่ะห้าตัวเดียวโคโล เนาะค่ะเน้นล่างกันบนค่ะ ส่วนมากเลขเพิ่นจะออกล่างคักก็บนแต่ว่ากะทุกอย่างแล้วค่ะพี่น้องบ่แน่นอนงวดนี้ได้ยินว่าสัญจรสัญจรก็คือสู่เขาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยของมักออกบ่ได้นะแม่นเลขนี่เด้อค่ะ อืมคันว่าบ่ได้ซื้อนี่ปานว่าบ่ได้กินข้าว จ้ะเอารอฟังความฝันเพิ่นจ้าค่ะแม่นเพิ่นฝันหยังกะเพิ่นก็สิเอานำมาแบ่งปันคือเก่าเนาะ จ้ะเอาฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า